สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะไขมันพอกตับหรือว่าไขมันเกาะตับนั้นนะคะเป็นภาวะที่เราจะตรวจพบได้เมื่อไปตรวจสุขภาพวันนี้จะพาไปดูค่ะว่าเจ้าไขมันพอกตับนั้นคืออะไรและมีอันตรายยังไงบ้าง คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับคุณหมอแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะไขมันพอกตับเนี่ยคืออะไรคะแล้วมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ
ค่ะไขมันพอกตับหรือว่าไขมันสะสมที่ตับนะคะก็คือการที่มีไขมันซึ่งส่วนใหญ่เป็นในรูปไตรกลีเซอไรด์นะคะไปสะสมอยู่ในเซลล์ตับเพิ่มขึ้นนะคะมีได้หลายสาเหตุเลยนะคะอย่างแรกก็อย่างเกิดจากแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะยาบางอย่างนะคะอย่างเช่นยาในกลุ่มทามอกซิเฟนรักษามะเร็งนะคะยาควบคุมการเต้นของหัวใจนอกจากนั้นก็มีพวกไวรัสตับอักเสบชนิดซีเกิดในคนที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะในพวกนี้มักจะเกิดจากในคนผู้ป่วยอ้วนไขมันในเลือดสูงนะคะแล้วก็เป็นเบาหวานค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ มีอาการแสดงไหมคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ไม่มีตรวจเจอตอนเอ่อคุณไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะก็อาจจะมีอัลตราซาวด์พบมีไขมันสะสมที่ตับนะคะตรวจเลือดอาจจะมีเอนไซม์ตับขึ้นสูงนะคะหรือสุดท้ายละถ้าเกิดเป็นเยอะๆพวกนี้จะพัฒนากลายเป็นตับแข็งก็อาจจะมาด้วยอาการของตับแข็งได้ค่ะ
กลุ่มคนประมาณไหนคะคุณหมอที่จะสันนิษฐานว่าตัวเองอาจจะมีภาวะนี้แล้วควรจะมาตรวจ
คือพวกที่อ้วนน้ำหนักเกินนะคะ
ค่ะ
หรือพวกที่เป็นเบาหวานหรือว่าเป็นในกลุ่มไขมันสูง
อย่างนี้เราควรจะดูแลตัวเองยังไงไม่ให้เกิดไขมันพอกตับคะคุณหมอ
ก็คือขั้นแรกเรามักจะให้ไปคุมอาหารออกกำลังกายก่อนนะคะแต่ถ้าคุมไม่ได้จริงๆก็แพทย์เขาจะพิจารณาไปรายๆไปว่าจะเริ่มยาลดไขมันหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีนั้นเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมไปตรวจให้ตรงเวลานะคะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยทำกิจกรรมกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้สวัสดีค่ะ